อ้าวถ่ายถ่าย
พี่น้องป้องไป มื้อนี้อีกแล้วครับท่าน ง่ายๆ ไดเอท กินแต่ ไข่แต่ ไก่แต่หมู ไขมันครับอ้วนเป็นโรคเกาต์
โอ
ก็
้
ก็ ผมก็ นี่ครับ เมนูมื้อนี้ก็สิกิน ประมาณนี้นะครับข้าวแลง ก็สิตำใส่กันเลยนะครับ
ไปแล้ว
ก็ กินเผ็ดบ่ได้ใส่แล้วกระเทียม
โอ้นี่ยังดีครับ
ซ้ำกิน กินเผ็ดหลายยามคืนแสบท้องครับ ประมาณนี้ครับ มีบักฮุงหน่วยหนึ่งพี่น้อง ข้าวหุงไว้เรียบร้อย กับ ผมจะตำใส่กับถั่วนี่แหละ ครับ เครื่องปรุงก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับนี่ครับ พี่น้ำปลา ปลาร้าปลาแดก ก็เตรียมไว้เรียบร้อย เด้อพี่น้องเอ้ยบานนี่ แซ่บ นี่ บ่เทียบว่าท่านได้เฮ็ดอยู่น้ำลายแตกลั่นล่ะ อันนี้ของพ่อใหญ่ไส้บ่นี่
เนี่ย
เราบอกว่าสิตำอื่นบ่
ใช้น้ำกันไปรถ
ตำกินเบิดโลด
ใช้น้ำกันไปเลย
นี่ครับผมหักบัก หาบักถั่วใส่เลยเด้อ
ตำแล้วบ่
โอ้ตำห้องตำห้องพริกบ่
ถ่ายถ่ายถ่ายนะ ถ่ายลงประมาณนี้ เอาจับกล้องกันเลยครับ อ๋อยัง ยังได้ ใส่ มาเด้อพี่น้อง บ่มีแนวกินมื้อนี้ กินซ้ำนี่ล่ะ อย่าไปกินเนื้อกินตะไคร้หลาย ตายไว้ครับ
โอ้ยมีได้อยู่ในกินรี
รีกินแน่
กินแล้ว
หลวงพ่อเอ้ย
โอ้ ยเป็นจังซี่เอาน้องนุ่งลูกหลานนี่โอ้
เนี่ย มีแนวกินนี่เน้นหน่อยรีกินเนี่ย
ย
หลวงพ่อ
อ่ามันยำหลวงพ่ออยากฉันได้
งานหลวงพ่ออยากสันเน้นหน่อยบ่เฮ็ดสู้เด้
เออ
จักไปใส่นี่ บ่ได้เรื่องเลยยาวเลย ใส่หลายแซ่บหลายตัวนี้ ใส่ไป
เอาสุดมัวด้วย
ครับ นี่ครับ โขกเลย สากเหล็กครับ
จากลูกแม่ตะบอง
โขกลงไป มีแนวกินดอกมือนี้ครับโอ้ยกินพอแล้วไปละ
กินเพื่ออยู่
มันกินหมูกินหยังหลายๆมัน เป็นโรคเป็นไข้นะพี่น้องทุกมื้อนี้ วัคซีนมันหลาย พยายามอยากให้กินอันนี้ก็บ่ปลอดภัยกันล่ะครับบ่ปลูกกินเองก็ได้ครับพี่น้องแต่ก็ ล้างให้มันสะอาดๆแหน่จักหน่อยล่ะ
อย่าตำแหลกไร
ผู้ลางคนนี่ก็บ่มักแหลกเด้อบักถั่วนี่แต่ว่า
อย่าตำแหลกไรมันบ่กรอบๆอืมมันต้องปุดๆจังหน่อย
นะแม่นบ่
เอาละ
จังอันนี้บ่ บ่เน้นเผ็ดเด้อพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เนื้อเอาข้าวเดียว ต่อด้วยบักฮุงครับผม บักกอบักกอ <laughs> ตั้งคนแก่นเอิญบักกอ บักกอบักกออะไร นั่นก็เอิญบักกอครับ
เขาเฮาก็เข้าดีเข้าดีเลยเด้อ
ข้าวดีแล้วเดี๋ยวให้มันอุ่นขึ้น กินซ้ำนี่แหละพี่น้องเงี้ยมาเลี้ยง หมูจักเป็ดจักไก่กินซ้ำอยู่นี่ มันก็คืออยู่บ้านเขาเด้เนาะ
อืม
ได้กินป่าไข่ได้ครับได้เด้
บ่ แม่นบ้านเฮามันยังไค
นาน้ำหลากครับมีป่าไข่
อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับ
เดี๋ยวกินข้าวทั้งบ้านเนี่ยกลับบ้าน
อยากกลับบ้านอยู่บ่ได้กลับย้านบ่ได้กลับดอกบัดนี้
ห้วยห้วยกลับบ้าน
ปีใหม่พู้นล่ะ
มีบ้าน แต่ว่าซุ่มอยู่บ้านก็อยากกินมื้อกินกุ้งกินหมกห้อยแข้งไปได้บัด
มันก็แม่นอยู่ ทางนี้มันเบื่อแล้ว
เบื่อนี่นี่ก็เบื่อเบื่อแล้วครับปลาหมึกก็ได้
อยากกิน ปลาเข็งปลาข่อหาใส่เบ็ดนำบ้านเราเนาะ
ซ้ำผมเนี่ยแหละมันอยู่นี่ยังได้ไปหาสอนผู้ลูกคอกมาหมกอยู่พี่น้องเอ้ย
แนวคนอีสานเนาะ
<laughs> มันบ่ได้กินได้เลยน้องก็บ่ไปตลาดลาวตลาดลาวก็จากนี้ก็ไกลเติบอยู่ครับก็บ่ตื่นแต่เช้าก็บ่ทันเพิ่นดอกตลาดลาวก็ได้ ก็ต้องกินกันประมาณนี้แหละ อยู่บ้านเฮามันมีแนวเลือกกินหลายเด้ ซุปหนังว่าซั่นวะ ต้มขาจอก งัวซุปว่ะ
นั่นล่ะแซ่บ
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ขาเป็นเก่า
เว้าก็ยากอยู่เดะ มื้ออื่นบ่
ตัวอย่างนั้นมีร้านนึงอ่ะร้านเฮาไปซื้อกับเราตัวขี่ไป
พู้นบ่ทางซ้ายบ่
เออเออนี่ตัวขี่ลัดออกไปทางโลตัส
ทางออกไปอั่น ทางออกไปเมกาบางนาน่ะ
บ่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 มันบ่ฮอดพุ่น
มีเห็นอยู่อยู่ขวามือน่ะ
ตัวขี่ลัดออกไปหม้องทางโลตัสไหม
เออเห็นอยู่
ทะลุออกไปหม้องหม้องเซเว่นน่ะ
อืมอืม
ก็เฮาใส่ตัวซื้อน้ำแข็งอยู่ไหม
เออเห็นอยู่
ที่น้ำแข็งห้าบาทมันนับก่อนได้ ตามเบิดบ่
เบิดเลย แซ่บ
ใส่ไปเลยเด้อพี่น้อง
อืม
ห้ามันเสียบ
มันจะแซ่บอยู่ ปลาเราบ่มีข้าวปุ้นนี่เนาะ
บ่มี เสื้อนะมา ดักแด้ครับ กิโลไข่ครับ เอามาขัวกินแก้มพี่น้อง คิดอยากไปแนวนั้นตอนนี้ จังบ่ อ้วนบ่ลงพุง เป็นต้อง ใส่หยอกใส่ยาดอกซุมื้อนี้ครับ อย่าตามใจปากมันก็บ่อ้วนนั่นล่ะ เจ้าเจ้าอยากตามใจปากมันก็ธรรมดา <laughs> มีฮอดอยากฮอดใครมากินก็บ่อยู่บ่ฟังดอก
ยุงหลายเว้ย อยู่กรุงเทพห่ามันยังบ่ยุงหลายบ้านเรายังยุงบ่หลายปานนี้
บ่มีการตัดต่อด้วยเลยครับคลิปนี้ ใส่เต็มๆไปเลย ฝานเจิมน้ำเนี่ยมันจึงมีตอนยำกรุบๆนี่
อืมขึ้นยำขึ้นชิมแล้ว โอ้ยโป่งหัวหัวกูอย่ายิ้มใส่อย่ายิ้มใส่อย่ายิ้ม
มันบ่ใส่หรอก โปรตีน ไปเลยพี่น้อง สมหงหมดเนี่ย สมบกอสมบกอ กินคำๆครับ ยังเป็นเฮ็ดตั้งงาน เขาได้มีดดวงหนึ่งอยู่ว่าอยู่พุ่นบ่
คือบ่มา
มีดต้นดีพร้อมตาลพร้อม
ตามอ่ะ
อืม ไปเลยจ้างเลย
เลยทักมาอีกว่ะ
อืมว่า แล้วไปใส่ไว้ มันเป็นสด เรียบร้อยครับ ใส่เพิ่มอีกยังไง ของมันหลาย
โอ้
แซ่บน้ำนี่แหละ อันนี้ครับไม่ต้องบอกยี่ห้อแล้วครับตวงลงไปเลย หลายแซ่บหลาย ตำแบบบ้านๆเด้อ
น้ำลายแตก
ได้เตียกแล้วแต่พี่น้อง เน่าเลยครับมีน้ำบ่เนี่ย
มีเนาะ
เอาครับยำ
ใส่เปลือกมันน้ำเนี่ย
ยำบ่ ใส่ตะเกียบมัน
อืม
ใส่เลยครับ
หอมเลยวะ
มักสมครับ ใส่ได้หลาย
เดี๋ยวก็ได้แล้วมันแซ่บใส่เข้ากับหุงห้อง เปิดไฟก็น่าไปทางห้อง
เข้ากับหุ้งไว้
เอาละ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
น้ำปลา นั่นน้ำปลา อย่าลวงเด้อ
ย้อนน้ำปลาสักหน่อยครับ
หามลวงเด้อ
ปลา เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็ มาเด้อบัน นัวสะบัน ตำนี่พี่น้อง
โอ้น้ำลายแตกเลยว่ะ
มันเป็นสี น้ำขึ้นจะเผ็ดแห้งอะไรกับผู้มักเผ็ดกับใส่เผ็ดเผ็ดน่ะ ตำแบบบ้านๆเฮานี่ บ่เน้นน้ำตาลเด้อครับ ตอนโคโลเกลีรส เดี๋ยว ใช่ปะ
อืม
ว่ายัง
เฮ้ยอยู่เลย เฮ้ยแล้ว
ว่าพี่น้อง ดูจอลำตัว
อืม
ครับ มาเลยพี่น้องเลยแล้วเลยบัม สำหรับเมนู ไดเอทครับ กินมั่งเสวิรัตตัวมือนี่
อืม
ชมพูนสวยมือควง
จะขวมเลยวะ อืม
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยเป็นหนึ่งเมนูครับนี่ครับ ไม่กินน้ำกันเด้อ ก็ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกครับ
ครับครับ ครับ
สำหรับ เมนูลดความอ้วนครับ สวัสดีครับ